ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนบอนไซฟูชิเมะ
ล้อมมันไว้ให้หมด
ปิดล้อมได้อย่างสบายใจนะครับ บำรุงแบบนี้เห็นผมเครียดมาไหมครับ เดี๋ยวพาไปรู้จักอาจารย์แดง หนึ่งองค์ประกอบหนึ่งเดี๋ยวน่าสนใจว่า
อันนี้เป็น signature ของอาจารย์นะครับคือการคุย จะช้ากว่านี้ก็ไม่ได้นะจะเร็วกว่านี้ก็ไม่ใช่นะครับ
ใช่
ต้องประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น เซมินะครับเป็นวัสดุปลูก รัดลวดต้นไม้นะฮะ
ยึดต้นไม้ให้แน่นอยู่กับกระถางนะครับ ที่ support มาแล้ว นะฮะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมัน มีด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ ไป จะไปก็อยู่ไม่ได้ต้องลงมือ
ลง
ลง
อ่าน อ่านดูนะครับ
คุณหมอเตรียมยา
อันนี้ก็ต้องต้องไปละ
อืมใช่
ว่าเห็นภาพเนาะ
เนี่ยจะสวยมากเลย
นี่ก็จะเป็นเป็นชุดชุดแบบนี้ลงมา
สวยเลยแหละใช่
อ่านเล่นอย่างมีความสุขที่สำคัญ
สำคัญสำคัญต้องมีความสุข
อืม
ครับ
เราเห็นแนวโน้มที่มันจะพัฒนาออกมาแล้วมันสวยก็พอได้เราเล่นได้ทำมันก็สนุกมีความสุข
อืม
ผมว่านี่แหละเป้าหมายของการเลี้ยงบอนไซ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณพี่เอ็มขอบคุณอาจารย์เชมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ